สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูการทำเสาเหล็กเข้านานะครับ เสาเหล็กผมก็จะใช้เป็นขนาด 2 นิ้วนะครับ ยาวอยู่ที่ 4 เมตรครับ 4 เมตร 50 นะครับ ต่อมาแต่ท้ายบ้านนะครับ สายก็จะเป็น 25 มิลนะครับ ต่อเข้าไปในเถียงนาครับ เสาเหล็กนะครับ ถ้าตามมาตรฐานการไฟฟ้าก็ต้องตอกกาวทุกหลักนะครับ อันนี้ผมใช้ง่ายนะครับ ไม่มีตอกกาวนะครับ ข้างล่างก็การเทปูนลงไปนะครับ ระยะห่างของเสานะครับ ประมาณ 12 เมตรนะครับ เนี่ยปลายเสาผมก็จะปิดหัวไว้ด้วยนะครับ กันน้ำเข้านะครับ อันนี้ก็ยังไม่ต่อสายนะครับ ผมจะต่อสายลงไปข้างล่างนะครับ จะไปสร้างบ้านอีกหลังอยู่ข้างล่างนะครับ แต่ก็ต่อสายเหล็กลงไปเหมือนเดิมนะครับ ไฟอาจจะมีดรอปบ้างนะครับ เวลากลางคืนคนใช้ไฟเยอะนะครับ กลางคืนไฟอยู่ที่นี่ประมาณ 190 เองนะครับ แต่กลางวันก็ 200 กว่าครับ นี่นะครับ จุดจะสร้างบ้านใหม่นะครับ ผมตั้งเสาเหล็กไว้ แล้วก็จะมาตั้งตรงข้างบ้านอีกหนึ่งหลักนะครับ